ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาเรียนภาษามันยั่วๆกับครูโตโต้นะคะ หลายคนนะคะก็เคยฟังสำเนียงเยอรมันมาแล้วนะคะ ก็บอกครูโตโต้ว่าคุณครูค่ะทำไมสำเนียงมันแบบดูแข็งดู hard ดูแมนนะคะ แล้วอยากจะพูดแบบสำเนียงแบบเซ็กซี่ได้ไหม ได้ค่ะแล้ววันนี้ครูโตโต้นะคะ เป็นครูสายฝอค่ะ จะมาสอนภาษาเยอรมันนะคะ พูดแบบสำเนียงแบบเซ็กซี่แบบยั่วๆค่ะ ขอให้นักเรียนนะคะ มีสองอย่างค่ะหนึ่งค่ะ inner ค่ะสองจริตค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะคำแรกเลยนะคะ นาฬิกาค่ะ เรียนในห้องนะคะ Uhr Uhr พอเราแบบสายฝอค่ะ Uhr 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 เห็นไหมคะ เซ็กซี่ไหมล่ะ ต่อไปค่ะ ไข่ค่ะ เรียนในห้องค่ะ Ei Ei ขอยั่วๆค่ะ Ei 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 ต่อกันเลยนะคะคำสุดท้ายนะคะของวันนี้ค่ะ แก้วน้ำค่ะ glass glass ขอไปยั่วค่ะ glass glass ไปฝึกสำเนียงมันยั่วๆกันที่บ้านนะคะ